ครับ พี่น้อง <laughs> เมื่อนี้ได้ออกมาตอนแลงคือเก่าครับ พาพี่น้องมาอัปเดต เขา กำลังถอกครับ กำลังให้ฮวงกำลังโผล่ขึ้นมาครับผม นี่ครับเบิ่งนำกันครับผมนี่คือข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า <laughs> บ้านพี่น้องเอิ้นข้าวหยังครับ นี่ครับกำลัง ถอกม่านถอกฮวง ให้ฮวงออกมาครับ นี่คือเป็นนาของพ่อใหญ่ตาเสียนนี่แหละครับบ้านสวนยูฟ่าหน้ายูโรครับผม ผลผลิตกำลัง ออกมาครับ ข้าวเจ้าครับผม พี่น้องก็มาเบิ่งไฟนี่ครับ ไฟทั้งนี้ มีแต่ข้าวนกครับผม เป็นจังได้พี่น้อง อยู่ติดกันครับ ส่วนนี้ ข้าวหน้า ขาดทุนแบบใดครับ <laughs> นี่คือหญ้าข้าวนกครับเต็ม เต็มพื้นที่ ฝ่ายนี้ครับ ฝ่ายที่บ่มีก็ ดีอยู่ครับ ฝ่ายที่มีก็ นี่คือ หญ้าข้าวนกเพิ่นเอิ้นหญ้าข้าวนกครับ คนกินบ่ได้ครับ มีแต่นกกินได้ <laughs> เพิ่นเอิ้นข้าวนกครับ พี่น้อง ครับเบิ่งนำกัน พามาอัปเดต ท้องไร่ท้องนา เวลาค่ำๆครับตะเวนคล้ายๆนี่คือ นาพ่อใหญ่ตาเสน ครับเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่คือทางเส้น บ้านดอนเคียงอำเภอวาริชภูมิครับ เพราะว่าเพิ่นติดทาง หน้าใกล้ทางครับผม พาลงไปเบิ่งข้าวเหนียวครับ บ้านเฮาได้ใส่ข้าวเจ้าข้าวเหนียว ประมาณนั้นครับ ข้าวเหนียวกำลัง ม่านคือกันครับม่านก็กำลัง กำลังถอก บ้านเฮาเอิ้นถอก ครับนี่คือข้าวเหนียว มีไฟข้าวเหนียวครับ กำลังถอกคือกัน แต่ข้าวเจ้าเพิ่นออกหลายแล้วครับเพิ่นให้ฮวง นี่ครับฮวงเขา ผู้เฒ่า เพิ่นว่ากำลังใหญ่ลักมอง <laughs> นี่แหละครับ กำลังออกฮวง นี่คือวิถีชีวิตของชาวนาครับผม ทำนาปีครับผม <laughs> พี่น้องเอาภาพภาพสวยๆงามๆภาพป่าเขา มาฝากพี่น้องทั้ง ในเมือง นี่แหละครับ บรรยากาศตอนตอนแลงๆ ตะเวนคล้ายๆครับ ตะเวนลงมาแล้ว ค่อยค่ำแล้วครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ทักทายให้กำลังใจ พ่อใหญ่ตะเสนครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้าจะได้มาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่ง ตอน เพิ่นถอกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง